รถ Ford Ranger นะคะ เข้ามาด้วยอาการภายในรถมีกลิ่น
Ford Ranger นะคะ คันที่ 4 ของสัปดาห์นี้ ที่มีหนูเข้านะคะ คันแรกจะเป็น Fortuner คันที่ 2 Vigo นะคะ คันที่ 3 เป็น Chevy Cruze นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองแอร์ของ Chevy Cruze นะคะ หนูกัดกระจุยนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Ford Ranger
คันนี้ก็เป็นคันที่ 4 ของอาทิตย์นี้แล้วนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ก็ที่เจอปัญหาหนูเข้านะคะ มีทั้งหนูตาย หนูเละนะคะ เจอลูกหนู เจอแต่รังนะคะ มีแต่กลิ่นฉี่นะคะ ภายในรถก็จะค่อนข้างเหม็นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการปิดตะแกรงให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ล้างทำความสะอาดบริเวณด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวหนูนะคะ ทิ้งกลิ่นไว้ค่อนข้างแรงนะคะ ล้างทำความสะอาดด้านหน้าให้นะคะ ที่ว่าตัวหนูทิ้งกลิ่นไว้นะคะ หลังจากที่เราล้างนะคะ เราก็ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อให้นะคะ แล้วก็สามารถดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ช่างเริ่มจัดการติดตะแกรงแล้วนะคะ คันนี้ติดจากด้านในนะคะ ก็จะยากกว่าการติดจากด้านนอกนะคะ ช่างก็ลงมือล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดกันอีกรอบนะคะ เพราะว่าถ้าล้างครั้งเดียวนะคะ ก็อาจจะไม่สะอาดนะคะ เราก็เลยล้างให้2รอบนะคะ น้ำก็ลงค่อนข้างดีเลยนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ จัดการใส่ตัวกรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ทดแทนตัวกรองแอร์เก่านะคะ ที่ตัวของเก่ามีแต่กลิ่นฉี่หนูนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ จัดการติดตะแกรงใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ อันคันนี้นะคะจะติดตะแกรงจากด้านในนะคะ แล้วก็จะติดยากกว่าติดด้านนอกนะคะ ตอนนี้เราก็จัดการอบโอโซนฆ่าเชื้อภายในรถให้นะคะ แล้วก็กำจัดกลิ่นภายในรถนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าที่มานะคะกลิ่นก็ค่อนข้างรุนแรงเลยนะคะ ทำให้เราไม่สามารถเปิดแอร์ได้นะคะเมื่อเช้านะคะ ตอนนี้เราก็จัดการเปิดแอร์ดูกลิ่นก็ไม่มีนะคะกลิ่นก็หายไปแล้วนะคะ ก็จัดการติดตะแกรงภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 6 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 28 องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 17456 นะคะ หรือ 17,456 กิโลเมตรนะคะ
หลังจากดูดฝุ่นเรียบร้อยนะคะ สะอาดดีนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ
รถ Ford Ranger นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ